มาแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ ว้าว สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งนะฮะวันนี้พิเศษเลยนะครับเป็น mod ที่น้องๆขอมาเยอะมากๆนะครับนั่นก็คือ mod Carol นะฮะ Carol เนี่ยเป็นเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งนะที่น้องๆบอกว่ามีเพลงที่เพราะมากเลยนะครับมา let's go เราไปดูกันเลยก่อนที่จะไปนะครับยินดีต้อนรับคนที่มาใหม่ด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวพี่พล AlmondBON นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่ลงทันทีนะฮะมา let's go ซึ่งตามที่ข้อมูลที่พี่ได้มาแคโรจะเป็นเหมือนคนรักของ Whitty นะไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะทุกคนซึ่งวันนี้นะครับจะมีชื่อว่า Carol V2 นะฮะ บวก3เพลงใหม่ไปซึ่ง3เพลงใหม่นี้จะอยู่ใน week ที่3นะครับมา let's go เอ้ยน้องหน้าตาน่ารัก ล้วงกระเป๋าด้วย <laughs> เหมือน boyfriend เอาอ่ะเพลงอย่างเพราะเอ้ยเพลงเพราะมาก ทำนองเริ่มอย่างเพราะเลยนะ ใช้ได้ใช้ได้ เอาว่ะ Come on วู้ วู้ yeah เอ้ยเอาอ่ะ วู้ เอ้ยเพลงเพราะ เอาอ่ะ เอ้ยเพลงฟังเพลินมากเลย วู้ เอ้ยเพลงเพราะน่ารักมากเอาอ่ะ
3, 2, 1, go!
วู้ Oops oops เอ้ย <laughs> มีเสียงประกอบมันโคตรน่ารักเลย เสียงประกอบเป็นแบบของ girlfriend กับ boyfriend ใช่ไหมเอ้ยมีพูด Friday Night Funkin' เย่ด้วย วู้ แรปมา มาดิครับจัดมาวู้ วู้ เอาอ่ะมา come on วู้ เอ้ย come on yeah <laughs> เอาอ่ะ Oops Oops เออ <laughs> เสียงเพลงก็น่ารักเลย
3, 2, 1, go!
3 2 1 go วู้ เออ เอาว่ะ มา Come on วู้ เอาว่ะ วู้ Come on โอ้ยากอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ วู้ Come on มาเลย Carol เออ เอาว่ะ มา วู้ เพลงเพลินๆมากเลยนะฮะ เออ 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 เอ้ย เอาว่ะ เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับ Mod Carol V2 Remaster ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พลAlmondBONนะครับ สำหรับน้องที่เพิ่งมาใหม่ยินดีต้อนรับนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดซับกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่พี่ลงตอนใหม่ๆเลยนะครับ จะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยล่ะ ก็จะเหมือนเดิมนะฮะตอนท้ายก็จะมีให้ฟังเพลงกันแบบเพลินๆเหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่อยากฟังเพลงอย่างเดียว ก็ไปดูกันต่อเลยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พลAlmondBONขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์เลยนะฮะ ดูแลสุขภาพกินร้อนช้อนกลางล้างมือ ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ โชคดีครับผมทุกคน Peace วู้ <laughs>